สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับซีรีส์สนุกสนุก comedy น่ารักน่ารักกันบ้างนะคะ กับซีรีส์เรื่องฟากฟ้าทะเลฝัน ที่จะเล่าเรื่องราวความรักใสๆปนรอยยิ้มให้ทุกคนนั้นได้เพลิดเพลินกัน หากพร้อมกันแล้วก็มารับฟังกันได้เลยค่ะ เปิดเรื่องมาที่เจี้ยวหนิงนางเอกของเรื่องและลู่หวาหวาเพื่อนของเธอทั้งคู่นั้นก็ได้มาชมพิธีเปิดการอบรมนักศึกษาใหม่ คณะประวัติศาสตร์ศิลป์ เพื่อนของนางเอกนั้นก็หันไปสนใจผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่เก้าอี้ด้านล่าง นางเอกก็พูดว่าเห็นแต่ด้านหลังจะดูออกว่าหล่อก็บ้าแล้ว แต่พอนางเอกนั้นได้หันมาดูอีกครั้งก็ถึงกับจ้องตาโต ชายคนนั้นที่ดูเปล่งประกายเย่หลิน รุ่นพี่ในคณะนางเอกก็ได้จ้องมองเขาแล้วก็ย้อนนึกถึงวันที่ได้เจอที่ร้านไวโอลิน ด้วยการเล่นที่ไพเราะที่ดึงดูดใจเธอนั้นตกหลุมรักเขาตั้งแต่วันนั้น และดูเหมือนว่าในตอนเด็กก็ยังเคยเล่นไวโอลินด้วยกันด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีสาวอีกคนเฉินเจิ้นความสวยของเธอกับชุดที่ใส่แบรนด์เนมรุ่นพี่ถึงกับชมว่าคงได้เป็นดาวคณะแน่ๆ ซึ่งเธอนั้นก็เป็นผู้กล่าวสุนทรพจน์ในงานพิธีเปิดนั่นเองค่ะ ทางด้านของนางเอกก็ยังคงตะลึงและหลงไหลในความหล่อของรุ่นพี่เย่หลิน จนเพื่อนพูดว่าไหนบอกว่าไม่หล่อไง นางเอกก็พูดว่าเขานั่นเองไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้ว เพื่อนก็บอกว่ารุ่นพี่เย่หลินเป็นของฉัน นางเอกก็บอกว่ามีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้เธอทั้งน่ารักกว่าเก่งกว่าขาเรียวยาวกว่า ขิงเพื่อนแบบซึ่งๆหน้าเพื่อนก็บอกว่าถ้ารุ่นพี่ไม่ชอบเธอล่ะ ถ้าเขามีแฟนแล้วล่ะ นางเอกก็ปลอบใจตัวเองว่าไม่หรอก แต่ต่อจากนี้แฟนของรุ่นพี่เย่หลินก็คงจะเป็นฉันนี่แหละ แล้วเพื่อนก็บอกว่ายังไงเธอก็วิ่งเร็วกว่านางเอก เสร็จพิธีแล้วเธอจะรีบวิ่งไปบอกชอบรุ่นพี่ก่อนนางเอกได้แน่ๆเพื่อต้องการเอาชนะนางเอกจึงได้ตะโกนเรียกรุ่นพี่เย่หลินและพูดว่าฉันชอบคุณจนทุกคนนั้นต้องหันไปมอง เป็นตาเดียวกันกับความใจกล้าของนางเอกนั้นช่างสุดยอดจริงๆค่ะ แต่มันก็ทำให้เฉินเจินที่กล่าวสุนทรพจน์อยู่ถูกขัดจังหวะพอดี รุ่นพี่นั้นก็ถึงกับอึ้งแต่ก็คิดว่าคงไม่ได้จริงจังอะไร แต่แล้วก็มีเสียงดังขึ้นว่านาไม่อายเขาไม่มีทางชอบเธอหรอก จากทางด้านหลังของนางเอก นางเอกก็งงว่าเขาคือใครกัน และก็นึกขึ้นได้ว่าในสมัยมัธยมเธอได้วิ่งหนีห่านที่ไล่เธอมาเจอกับเขา แล้วก็ขอความช่วยเหลือทำให้เขานั้นโดนห่านจิกก้นด้วย แต่ถึงจะจำได้นางเอกก็ทำไม่รู้จักอยู่ดี แล้วเพื่อนก็พูดว่าเขาคือเย่เหมียว ซึ่งก็คือพระเอกของเรื่อง และเป็นน้องชายรุ่นพี่เย่หลินนั่นเองค่ะ นางเอกก็เปลี่ยนท่าทีทันที ยิ้มทักทายยินดีที่ได้รู้จัก และก็ยังชมว่ามีหน้าตาหล่อดีด้วย คงเป็นชะตาฟ้าลิขิตจริงๆที่ได้เจอกัน ก็พูดดีเพื่อปูทางไปหาพี่ชายนั่นเองค่ะ ส่วนการกล่าวสุนทรพจน์ของเจินเจิ้นนั้นก็พังลง เธอหมดความมั่นใจและก็พูดต่อไม่จบ รุ่นพี่ทีมงานสโมสรนักศึกษาก็ไม่พอใจถึงแม้ว่าจะเป็นเพราะนางเอกที่เป็นต้นเหตุ แต่การลืมบทพูดจนไปต่อไม่ได้มันเป็นเพราะตัวของเธอเอง รุ่นพี่ยังพูดถึงชุดที่ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม คงไม่ลืมไปแล้วสินะว่าเป็นนักศึกษาทุนเฉินเจินก็บอกว่ามันไม่ได้แพงอะไร แม่ของเธอนั้นซื้อมาให้ในราคาถูกแต่รุ่นพี่ก็พูดแดกดันว่าชุดนี้มันหลักพันแน่ๆ เด็กนักเรียนทุนด้อยโอกาสไม่ควรจะแต่งตัวแบบนี้ทำให้เธอนั้นโกรธและก็เสียใจว่านักเรียนทุนจะต้องทำตัวแบบไหนกัน จะไม่มีสิทธิ์ใส่ของดีๆเลยงั้นหรอ ทำให้รุ่นพี่โกรธและก็ได้โทรยกเลิกทุนของเธอ เจินเจินที่เสียใจก็ได้วิ่งออกมาแล้วก็ชนเข้ากับพระเอก ทำให้ชุดของเธอนั้นเกี่ยวกับลวดพระเอกจึงแกะออกให้แต่ก็ดันทำขาดไปซะงั้น พระเอกยังพูดแบบชิวๆว่าแบบนี้สิถึงจะดูดีไม่ต้องขอบคุณนะบาย ทำให้เจินเจิ้นนั้นรู้สึกชอบพระเอกขึ้นมาในทันที เมื่อนางเอกออกมาจากพิธีเปิดก็แยกกันกับเพื่อนจึงโทรหาเรื่องการไปฝึกที่ค่ายทหาร ซึ่งนางเอกนั้นก็ดันได้เห็นรุ่นพี่เย่หลินเข้ามาพอดีจึงแอบดักรออยู่ ส่วนเพื่อนของนางเอกนั้นที่คุยโทรศัพท์เพลินก็นั่งทับลงบนตักของชายที่นั่งเป็นหุ่น ทำให้เธอนั้นตกใจและก็ยังโมเมว่าชายคนนั้นลวนลามเธอจึงวิ่งไล่จัดการขณะที่รุ่นพี่เย่หลินเดินคุยกับเพื่อน นางเอกก็ได้กระชากตัวของเขาเข้ามา เธอบอกว่าเธอไม่ได้ล้อเล่น เธอชอบเขาจริงๆ รุ่นพี่ก็ถึงกับอึ้งไป ซึ่งตอนนั้นพระเอกก็เห็นเขาพอดีจึงตะโกนให้เอามือออกจากพี่ชายของเขา นางเอกจึงจับมือรุ่นพี่แล้วก็วิ่งหนีไป ซึ่งก็เข้ามายังห้อง Studio รุ่นพี่ก็พูดว่ายังกับในละครเลยนางเอกก็ถามว่าจำเธอไม่ได้จริงๆหรอ รุ่นพี่ก็บอกว่าเพิ่งเคยเจอกันวันนี้ที่ห้องประชุมแต่นางเอกบอกว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนไง แต่ก็ไม่ทันได้พูดต่อ ทางอาจารย์และคณบดีก็มีแขกมาเยี่ยมชมบรรยากาศของมหาวิทยาลัย และก็ได้เข้ามาที่ห้อง Studio นี้พอดี ทุกคนก็งงว่ารุ่นพี่กับนางเอกนั้นมาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือแม่ของรุ่นพี่ที่เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของมหาวิทยาลัยนั่นเองส่วนอีกคนก็ช่างบังเอิญจริงๆ คือแม่ของนางเอกนั่นเอง ซึ่งก็เป็นศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงด้านงานศิลป์ นางเอกก็ยังคงยิ้มแบบไม่รู้ร้อน พระเอกที่วิ่งตามมาก็บ่นว่ายายจอมยุงสร้างเรื่องขึ้นมาจนได้ หลังจากนั้นรุ่นพี่ก็ได้เดินคุยกับแม่ แม่ก็ไม่ค่อยพอใจไม่อยากให้ยุ่งกับนางเอก ซึ่งแม่ของนางเอกนั้นเป็นศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงในงานภาพโบราณ ที่รุ่นพี่นั้นอยากจะขอเป็นศิษย์เพื่อเรียนวิชาซ่อมแซมภาพเขียนโบราณ แต่แม่ของรุ่นพี่นั้นก็ไม่เห็นด้วยเหมือนจะมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่ชอบแม่ของนางเอก จากนั้นช่วงบ่ายนักศึกษาปีหนึ่งของคณะประวัติศาสตร์ศิลป์ก็ต้องไปเข้าค่ายทหาร เพื่อนของนางเอกนั้นก็เหมือนจะสนใจผู้ชายคนหนึ่ง ก็คือเฉินโม ซึ่งก็คือชายคนที่นั่งเป็นหุ่นเมื่อวันก่อนนั่นเอง นางเอกก็จะส่งกระเป๋าให้รุ่นพี่เย่หลินยกให้แต่เฉินเจิ้นนั้นก็ทำกระเป๋าขาด เขาจึงช่วยเธอก่อน แต่เมื่อนางเอกนั้นจะคุยกับรุ่นพี่พระเอกก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้แล้วกระซิบบอกนางเอกว่าถ้าไม่อยากให้เขาปล่อยข่าวเรื่องหานให้รีบขึ้นรถไปซะ นางเอกจึงยอมทำตามและพระเอกก็ขึ้นมานั่งข้างนางเอกซะงั้น ถึงแม้นางเอกจะบอกว่าเว้นไว้ให้เพื่อนของเธอ แต่พระเอกก็ยังจะนั่งอยู่ดี นางเอกก็เปลี่ยนท่าทีเอาช็อกโกแลตมาให้พระเอกซะงั้น พระเอกก็บอกว่ามันต้องมียาพิษแน่ๆ แล้วพระเอกก็ได้พูดว่าเขามานั่งตรงนี้เพื่อที่จะเตือนนางเอกว่าอย่าไปแอบรักพี่ชายของเขาเพราะมันไม่มีประโยชน์ นางเอกก็บอกว่าไม่ได้แอบสักหน่อยเธอออกจะเปิดเผยแล้วอาจารย์ที่นั่งอยู่บนรถก็บอกนางเอกว่าห้ามกินอาหารในรถ เธอจึงหยิบเข้าปากไปทันที แถมยังแกล้งพระเอกโดยการป้อนช็อกโกแลตเข้าไปในปากของพระเอกอีกอันด้วย เมื่ออาจารย์นั้นพูดถึงเรื่องของพี่ชายที่เป็นคนเก่งของคณะ ได้คะแนนสูงสุดแล้วก็ถามพระเอกว่าได้อันดับที่เท่าไหร่ เขาก็พูดไม่ได้เพราะว่าขนมนั้นอยู่ในปาก นางเอกนั้นก็ได้แต่อมยิ้มแล้วก็ขำ แต่เมื่อถูกถามนางเอกบางก็พูดไม่ได้เช่นกัน ก็ผลัดกันขำไปนะคะส่วนเฉินเจิ้นก็นั่งอยู่ก็นึกถึงตอนที่พระเอกนั้นได้ไปช่วยเธอและทำชุดขาด ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะแอบชอบพระเอกแล้ว รุ่นพี่แย่หลินก็ได้ส่งน้ำให้เธอ และก็เห็นว่าสายหูฟังของเธอนั้นไม่ได้เสียบอยู่ ก็พูดว่าเขาก็ชอบใส่หูฟังทำเป็นฟังเพลงเวลาไม่สบายใจ แต่เธอก็ตอบว่าเธอไม่ได้เป็นแบบนั้น ดูเหมือนว่ารุ่นพี่แย่หลินนั้นจะแอบสนใจเธออยู่นะ แต่เธอนั้นก็ไม่สนเพราะเธอชอบพระเอกนั่นเอง เมื่อถึงค่ายทหารครูฝึกก็ได้ถามว่าทำไมมาเรียนภาควิชาประวัติศาสตร์กัน บางคนก็ตอบว่าเพราะสนใจเพราะเป็นงานอดิเรก เพราะมันเป็นความฝัน แต่นางเอกก็บอกว่าเพราะรุ่นพี่เย่หลินทำเอาทุกคนนั้นถึงกับแซวกันใหญ่ถึงความกล้าและก็มั่นใจของเธอ ทำเอาพระเอกนั้นถึงกับพูดว่ายายนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ จากนั้นเมื่อแยกย้ายกันเข้าห้องพักนางเอกนั้นก็ได้อยู่กับเฉินเจิ้น นางเอกนั้นก็ได้ขอโทษเรื่องงานพิธีเปิดที่ขัดจังหวะการกล่าวสุนทรพจน์ แต่เฉินเจิ้นก็บอกว่าไม่ต้องพูดแล้วคุณหนู เพราะว่าแม่ของเฉินเจิ้นนั้นเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านของนางเอกนั่นเอง แล้วชุดที่เธอใส่ในตอนพิธีเปิดก็เป็นชุดของนางเอกที่แม่ของเธอนั้นบอกว่าซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบหยวน แต่ดูเหมือนเธอจะโกรธนางเอก ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะเป็นลูกของแม่บ้าน แต่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็เทียบเท่ากัน และบอกว่าอย่าเอาของเหลือมาให้เธออีก เพราะเธอนั้นไม่ใช่ถังขยะ ซึ่งนางเอกนั้นก็ดูเหมือนจะเสียใจที่เจินเจิ้นนั้นคิดแบบนี้ เจินเจิ้นยังพูดต่อว่าทำไมหรอ เป็นเธอเด่นกว่าสักครั้งไม่ได้หรือไง ทำไมต้องมาทำลายการกล่าวสุนทรพจน์ของเธอและทุนการศึกษาของเธอด้วย และก็บอกต่อว่าให้เลิกยุ่งกับเธอสักที นางเอกก็ตกลงแล้วก็เดินออกจากห้องมา และก็ย้อนนึกถึงตอนจัดกระเป๋าคุณป้าแม่บ้านที่เป็นแม่ของเจินเจิ้นก็ได้เข้ามาช่วยจัดกระเป๋า และก็เห็นชุดนึงที่นางเอกนั้นบอกว่าเธอไม่ชอบมันแล้ว และเคยใส่แค่ครั้งเดียว คุณป้าจึงนึกถึงภาพของลูกสาวที่ไม่เคยได้ใส่เสื้อผ้าดีๆแบบนี้ นางเอกจึงยกให้คุณป้าแต่คุณป้านั้นก็ไม่อยากที่จะรับเอาไว้เพราะมันแพงเกินไปแต่นางเอกนั้นก็อยากที่จะยกให้และก็บอกให้คุณป้าไปบอกลูกสาวว่าซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบหยวนนั่นเองแล้วเพื่อนของนางเอกนั้นก็ได้เดินเข้ามาเธอบอกว่าเจอคนโรคจิตเมื่อวันก่อนแล้วจึงลากนางเอกเพื่อไปจัดการซึ่งเขานั้นชื่อว่าเฉินโมงอยู่ห้องสามศูนย์หกนางเอกก็บอกว่าอย่าใจอ่อนนะจัดการมันเลยแต่พอมาเคาะประตูเรียกก็ได้รู้ว่าคนโรคจิตเมื่อวันก่อนนั้นก็คือเฉินโมงชายคนที่เธอนั้นแอบชอบอยู่ซึ่งเฉินโมงก็ดูชอบเธอเหมือนกันเธอจึงไม่รู้จะทำยังไงดีนางเอกเห็นเพื่อนใจอ่อนจึงเข้ามาช่วยจัดการแทนแล้วก็ต่อยเข้าเต็มแรงโดนปากของพระเอกจะกัดแอปเปิลทำให้แอปเปิลนั้นติดอยู่ในปากเอาออกไม่ได้พระเอกก็ร้องอย่างเจ็บปวดมากโดยที่นางเอกนั้นก็ทำท่าทีเจ็บแทนเหมือนกันเมื่อมาหาหมอก็พบว่าพระเอกนั้นกรามค้างพระเอกก็ทำท่าทีโวยวายว่านางเอกนั้นต่อยเขาจนเป็นแบบนี้ซึ่งนางเอกนั้นก็ดูเศร้าๆเหมือนจะรู้สึกผิดทำท่าทีแบบน่าสงสารสุดๆออกมาจากห้องนางเอกนั้นก็ได้ขอโทษแต่พอพระเอกจะพูดนางเอกก็ขัดขึ้นว่าจะด่าเธอใช่ไหมแต่หมอห้ามพูดเยอะนะและทำท่าทีน่าสงสารมากและก็บอกว่าข้อมือของเธอนั้นก็เจ็บทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะขอไม่ให้พระเอกนั้นบอกพี่ชายพระเอกก็ทำมือสามนิ้วห้ามนางเอกเข้าใกล้เขาในระยะสามเมตรส่วนเรื่องของพี่ชายเขาก็ไม่จำเป็นต้องฟ้องอะไรอยู่แล้วนางเอกนั้นก็เลยโอเคฝั่งของรุ่นพี่เย่หลินก็เอากระเป๋าใหม่มาให้เจินเจินเพราะเห็นว่ากระเป๋าของเธอนั้นขาดเธอก็ขอบคุณและขอโทษที่พูดจาไม่ดีบนรถแต่รุ่นพี่นั้นก็เข้าใจว่าคงอารมณ์ไม่ดีซึ่งที่จริงแล้วรุ่นพี่นั้นก็เห็นตอนที่เธอนั้นมีปัญหากับรุ่นพี่ในโรงละครด้วยซึ่งช่วยพูดให้พิจารณาเงินทุนของเธอมาอีกครั้งส่วนทางด้านพระเอกก็บอกว่าพี่ชายของเขาเป็นคนใจกว้างมีอัธยาศัยดีมีหลักการละเอียดรอบคอบน่านับถือทั้งพรสวรรค์และความสามารถก็เป็นที่ยอมรับและยังบอกว่าคนที่อยู่ข้างพี่ชายของเขานั้นต้องเป็นคนที่มีความรู้มีปัญญามีไหวพริบที่ดีเป็นผู้หญิงที่เก่งด้วยเขายอมรับว่านางเอกนั้นมีความใจกล้าแต่ก็ไม่คู่ควรกับพี่ชายของเขาผู้หญิงไม่ใช่ว่าจะมีแต่ความสวยแล้วก็เดินไป ทำให้นางเอกนั้นถึงกับนิ่งไปจนเพื่อนนั้นเป็นห่วงเธอจะน้อยใจหรือเปล่าแต่เธอก็บอกว่าประโยคสุดท้ายว่ายังไงเขาชมว่าฉันสวยแล้วเธอจะไปโกรธทำไมล่ะแต่ที่จริงแล้วคืนนั้นนางเอกก็โกรธลุกขึ้นมาด่าโวยวายซะยกใหญ่แต่เธอจะไม่ยอมแพ้กับคำพูดของพระเอกเช้ามานางเอกก็ได้เอายามาให้กับพระเอกพูดจาดีมากจนพระเอกนั้นต้องระแวงว่าจะมาไม้ไหนกันเนี่ยแล้วพี่ชายของเขาก็ได้เข้ามาห้ามไม่ให้พระเอกพูดมากนางเอกก็พูดแบบน่าสงสารว่าพระเอกนั้นไม่ยอมยกโทษให้เธอเธอนั้นสำนึกผิดแล้วพระเอกก็บอกว่าดูยังไงก็เป็นการแสดงแต่พอถอดแว่นออกนางเอกนั้นก็ตาบวมมากเพราะร้องไห้เสียใจสำนึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจ พูดไปก็ทำท่าทีสะอึกสะอื้นพระเอกนั้นก็ไม่อยากที่จะเชื่อแต่พี่ชายก็ขัดไว้บอกพระเอกว่าอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องแค่นี้ทำเอาพระเอกนั้นถึงกับบ่นว่านางเอกนั้นมาแบบเกินคาดจริงๆแล้วรุ่นพี่ก็เดินตามนางเอกมาเธอก็ปั้นหน้าเสียใจแล้วก็พูดว่าที่พระเอกทำไปคงจะปกป้องพี่ชายและเธอก็อิจฉามากที่มีน้องชายดีๆแบบนี้รุ่นพี่ก็บอกว่าหากพระเอกมาแกล้งเธออีกก็ให้บอกเขาได้นางเอกนั้นก็ยก คิว อาร์ Code ให้เพิ่มเพื่อนชั้นทีแล้วก็เปลี่ยนท่าทีมาสดใสร่าเริงสง่านไม่นานเธอก็ได้ส่งข้อความมาหารุ่นพี่อวยพรให้เขานั้นทำงานสำเร็จและหากกลับมาค่ำก็ให้บอกเธอจะเก็บข้าวที่โรงอาหารเอาไว้ให้ทางด้านของพระเอกนั้นก็ถูกปล่อยข่าวลือว่าโดนผู้หญิงตบมาซึ่งก็ยังไม่รู้ทำหน้างงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเฉินเจิ้นก็เข้ามาพูดด้วยเธอบอกว่าทำไมพระเอกไม่พักผ่อนได้ข่าวว่าถูกผู้หญิงตบจนสมองบวมและนางเอกนั้นก็ได้ไปลาป่วยให้เราด้วยเมื่อพระเอกรู้ว่าเฉินเจิ้นอยู่ห้องเดียวกับนางเอกก็ได้ถามว่าตกลงนางเอกนั้นร้องไห้ทั้งคืนจริงหรือเปล่าเห็นตาบวมๆทำให้รู้ความจริงว่านางเอกนั้นใช้ยาหม่องปลายตานั่นเองพระเอกก็บ่นว่าเธอมันร้ายจริงๆส่วนรุ่นพี่เย่หลินที่ออกมาหาอาจารย์ศิลปะคนนึงก็ถูกปฏิเสธแล้วเพื่อนของนางเอกก็ได้โทรมาบอกว่าถึงเวลาทานข้าวเย็นแล้วให้รีบมาที่โรงอาหารนางเอกนั้นก็ได้รีบออกมาแล้วก็เจอเข้ากับพระเอกพอดีพระเอกก็บอกว่ารู้เรื่องแล้วที่เอายาหม่องนั้นมาป้ายตาแต่นางเอกก็บอกว่าไปกินข้าวกันก่อนเถอะค่อยพูดคุยกันเรื่องนี้แล้วก็หันไปเห็นจักรยานที่มีอยู่หนึ่งคันทั้งคู่นั้นก็ได้หมายที่จะขี่จักรยานไปที่โรงอาหารเลยพูดจาหลอกล่อแต่ก็ดูเหมือนจะรู้ทันกันได้แต่หัวเราะแบบเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็วิ่งไปที่จักรยานแต่พระเอกนั้นก็ได้ขี่จักรยานได้ก่อนนางเอกก็เข้ามาซ้อนท้ายแล้วก็ไล่ตีพระเอกเหมือนกับควบม้าระหว่างทางพระเอกนั้นก็บ่นเรื่องข่าวลือที่โดนตบจนสมองบวมว่านางเอกนั้นร้ายกาจสุดๆนางเอกนั้นก็เลยแกล้งทำรถโคลงเคลงไปมาเสียหลักเบรกก็ดันเสียนางเอกจึงกระโดดลงจักรยานจึงพลิกฟอมพระเอกก็เจ็บอีกแล้วต้องไปหาหมออีกครั้งคราวนี้สมองกระทบกระเทือนนิดหน่อยจริงๆรุ่นพี่เย่หลินก็รีบมาดูแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากระหว่างเดินออกมาก็บ่นที่นางเอกร้ายกาจมากจนพี่ชายบอกว่าเธอเป็นลูกของอาจารย์โมกนะคนที่อยากฝากตัวเป็นลูกศิษย์นางเอกก็บอกว่าแม่ของเธอนั้นไม่รับศิษย์แต่เธอจะช่วยเองแต่เมื่อเห็นว่ารุ่นพี่นั้นเศร้าๆเหมือนมีเรื่องผิดหวังเพราะปรมาจารย์ศิลปะคนนึงไม่ต้อนรับซึ่งนางเอกนั้นก็ดันรู้จักพอดีคือคุณลุงเหลียนนางเอกจึงอาสาพารุ่นพี่ไปแต่ต้องให้พระเอกนั้นช่วยขัดขวางเฉินเจินที่อยู่ห้องเดียวกับเธอไม่ให้ผิดสังเกตว่านางเอกนั้นหายไป สุดท้ายพระเอกก็ยอมแบบไม่ได้เต็มใจ พระเอกนั้นก็ได้มาดักเฉินเจิ้นเอาไว้แล้วก็บอกว่ามีเรื่องอยากจะขอให้ช่วย มาเป็นนางแบบในการวาดภาพให้หน่อย ด้วยความที่เธอนั้นมีใจให้กับพระเอกก็ยิ้มและก็ตกลงในทันทีทางด้านของนางเอกก็ได้เดินมากับรุ่นพี่โดยที่นางเอกนั้นก็แอบฟินมาก อยากที่จะจับมือรุ่นพี่แต่ก็ยังคงไม่ใช่เวลานี้ ได้แต่จับชายเสื้อของเขาแบบฟินๆ ออกมาถึงประตูรุ่นพี่ก็สามารถออกจากค่ายได้ เพราะเป็นสตาฟแต่นางเอกนั้นอาจจะมีปัญหานางเอกจึงได้ปีนกำแพงออกมา ส่วนพระเอกก็พาเฉินเจิ้นมาวาดภาพ พระเอกนั้นก็วาดนาน เพื่อที่จะถ่วงเวลาโดยที่เฉินเจิ้นนั้นก็ยิ้มแอบมองพระเอกอยู่ตลอดเวลา ผ่านไปเป็นชั่วโมงก็เมื่อยเธอนั้นก็ไม่บ่น พระเอกนั้นเห็นจึงให้เธอนั้นพักก่อน แต่พอได้เห็นภาพที่พระเอกวาดนั้นมันก็สวยเธอชอบมาก แล้วถามว่าทำไมไม่ไปเรียนเอกศิลปะล่ะ พระเอกก็บอกว่าพ่อของเขาจัดการให้เสมือนเป็นห่วงอนาคตมากกว่า แล้วพระเอกก็ถามว่าทำไมเลือกเรียนมหาวิทยาลัยนี้ เธอก็บอกว่าที่นี่มีทุนให้ และจะได้แบ่งเบาภาระของแม่ด้วย แล้วก็พูดต่อว่าคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนเป็นดั่งเจ้าหญิง บางคนก็เป็นดั่งคนรับใช้ พระเอกก็ยิ้มแล้วก็พูดว่ามันหมดยุคที่จะมาแบ่งชนชั้นกันแล้ว แต่เธอก็บอกว่าพระเอกนั้นคงไม่เคยเจอ และไม่เข้าใจเธอนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นดั่งเจ้าหญิงมีภาพวาดของตัวเองปีละครั้งเป็นภาพวาดที่สวยติดอยู่เต็มห้อง แต่ตัวของเธอนั้นก็ดีใจที่วันนี้ได้มีรูปภาพของตัวเองสักที และขอภาพนั้นกับพระเอก แต่พระเอกก็ได้ขยำทิ้งทันที รูปนี้มันไม่ดีเขาจะวาดให้ใหม่นางเอกก็พารุ่นพี่มาที่บ้านของคุณลุงเหลียนนางเอกมาด้วยคุณลุงจึงยอมให้เข้ามา รุ่นพี่นั้นก็อยากจะมาขอเรียนทำสีย้อมโบราณ เพื่อที่จะนำไปซ่อมแซมภาพเก่าแก่ แต่แน่นอนว่าการผสมสีโบราณนั้นจะถ่ายทอดให้กับใครง่ายๆคงไม่ได้ เมื่อก่อนคุณลุงเคยรับลูกศิษย์คนหนึ่งแต่ก็ถูกชักชวนไปทำงานที่อื่นคุณลุงนั้นเหมือนโดนหักหลังไม่อยากรับศิษย์อีก นางเอกนั้นก็ได้พูดเกลี้ยกล่อมว่าหากสมบัติของชาติสูญหายไปส่วนหนึ่งก็คงเป็นความผิดของคุณลุงเพราะลุงคนเดียวจะซ่อมแซมสมบัติชาติได้คงไม่หมด หาคนช่วยจะดีกว่า หากเห็นความสามารถพอใจก็ค่อยรับเป็นศิษย์ก็ได้ แต่คุณลุงนั้นก็ไม่ยอมง่ายๆ ได้นำก้อนหินมาให้บอกให้เอาไปบดแล้วจะได้สีเขียวที่ต้องการ นางเอกนั้นก็ถึงกับยกนิ้วให้ว่าคุณลุงนั้นสุดยอดจริงๆ ที่เอาคืนสิ่งที่นางเอกพูดประชดแบบนี้ ด้านของพระเอกก็วาดรูปให้กับเฉินเจิ้น เสร็จแล้วมันเป็นภาพที่สวยมากทำให้เธอนั้นมีความสุขจริงๆ และขอบใจพระเอกมากนางเอกกับรุ่นพี่ที่ออกมาจากบ้านของคุณลุง ก็เห็นว่ายางรถจักรยานนั้นแบนคงใช้เวลานานที่จะกลับถึงค่าย เป็นเวลาเดียวกันที่เพื่อนของนางเอกนั้นมาเคลียร์ใจอยู่กับเฉินโมก เขาขอโทษเรื่องเมื่อวันก่อน ซึ่งเธอก็ยกโทษให้ จากนั้นก็ได้โทรหานางเอก ที่เธอนั้นกำลังแอบหวานอยู่กับรุ่นพี่ และก็ได้รู้ว่าอยู่กับรุ่นพี่ข้างนอก ซึ่งพระเอกกับเฉินเจิ้นก็ได้เดินออกมาพอดี และก็ได้ยินที่ว่าการที่พระเอกนั้นอยู่กับเฉินเจิ้นก็เพื่อถ่วงเวลา ทำให้เธอนั้นเสียใจมากถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะบอกว่าตั้งใจวาดภาพนั้นให้เธอ แต่เธอก็พูดแบบน้อยใจว่าเธอเข้าใจหากเป็นเธอก็คงปฏิเสธไม่ได้ ยังไงซะนางเอกนั้นก็คือเจ้าหญิง พระเอกก็รู้สึกผิด จะพูดก็พูดไม่ออก เฉินเจิ้นก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเธอจะไม่ฟ้องเรื่องนี้แก่ครูฝึก แล้วก็เดินไปอย่างผิดหวัง แล้วความรักสับสนอลเวงของพวกเขา อี พี ที่ หนึ่งถึงสาม ก็ขอพักไว้แค่นี้ค่ะ รอติดตามรับชมกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ